เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Paladins ที่ทุกท่านโปรดปราน จริงๆวันนี้ผมจะไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ว่าเนื่องจากถ่ายนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้พักอยู่ที่ที่เขามีอินเทอร์เน็ตที่พอจะมีความเร็วสำหรับอัพคลิปได้นะฮะ ผมก็เลยฉวยโอกาสเล่นแม่งเลย <laughs> ชิบหายแล้ว พูดดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคนข้างบ้านเขาได้ยินแล้วมาตบกูเอานะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเอ่อบอก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ถามเข้ามาบ่อยมากนะครับ คือหลายคนมักจะถามผมว่าพี่พี่เปลี่ยนเป้าจุดอย่างนี้ยังไงอะครับ พี่สอนทำหน่อย พี่พี่พี่ครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะฮะ ใครที่รู้แล้วก็ดูอีกได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าเข้ามาดูให้ผมแล้วกัน <laughs> กูหัวเราะดังไม่ได้นี่หว่าลืมลืมโอเคเดี๋ยวเราต้องเข้ามาที่ option นะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนเป้านะ กดเอ่อ อี เอส ซี นะครับหรือว่าปุ่ม escape นะครับข้างบนนะฮะมุมซ้ายบนนะครับ กดปุ๊บอ่าแล้วก็เข้าคำว่า option นะครับ จากนั้นก็มาคำว่า gameplay นะครับ ทีนี้ก็คุณจะเห็นคำว่า reticle type นะครับสำหรับอันนี้คือวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป้านะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมาให้เป็นคำว่า default นะฮะอ่าถ้า default เนี่ยมันจะแล้วแต่ตัวนะครับว่าตัวไหนตัวไหนจะเป็นเป้าแบบไหนนะครับ อย่างเช่นไทล่าจะเป็นเป้าวงกลมใช่ไหมไม่ใช่เป้าวงกลมดิเป้ารูปบวกนะครับตอนแรก แต่ถ้าเราไม่ชอบแล้วอยากได้อันอื่นนะครับก็เข้า option นะครับมาคำว่า gameplay นะฮะแล้วก็เข้าที่ผมบอกนะครับ reticle type นะฮะจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นอ่ากดไปอันอื่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับ เช่นคำว่า drop เนี่ยอันนี้จะเป็นเป้าแบบรูปกลมๆมั้งนี่เป็นกลมๆแล้วก็มีจุดตรงกลางนะฮะซึ่งก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับสำหรับเป้านี้นะฮะแล้วก็แต่ถ้าคนไหนไม่พอใจแบบกลมๆแบบเมื่อกี้ก็เปลี่ยนได้อีกนะฮะเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยครับอันที่สามนะฮะก็จะเป็นแบบรูปบวกนะครับอันนี้ก็แบบพื้นฐานที่มันให้มาสำหรับไทล่านะครับแต่ถ้ายังไม่ชอบใจอีกครับเปลี่ยนอีกครับนี่ก็กดเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนเป็น Y นะครับนี่อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าอ่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเป้าแบบจุดตรงกลางจุดเล็กๆนะฮะแล้วก็มีวงเล็บนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเปลี่ยนเป้านะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นจุดวงกลมที่ผมใช้นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้แหละนะครับสำหรับการเปลี่ยนเป้านะฮะจะได้คลายข้อสงสัยกันทันทีครับว่าเปลี่ยนเป้ายังไงนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ patch เอ่อ OB สี่สิบเจ็ด นะครับมันได้มีการอัปเดตการซื้อไอเทมแบบอัตโนมัติมาให้ใช่ไหมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดไอ้เจ้าตรงนั้นไปนั่นเองนะครับทำให้เรานั้นสามารถซื้อไอเทมได้ตามปกตินะฮะคือมันจะไม่ซื้ออัตโนมัติให้นั่นเองนะฮะงงไหมถ้างงเดี๋ยวผมจะพูดใหม่นะครับมันมีระบบใหม่ก็คือการซื้อไอเทมอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเริ่มเกมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะซื้อไอเทมให้ทันทีเลยนะครับซึ่งมันจะซื้ออันที่เราไม่ไม่พอใจให้นั่นเองนะฮะเราก็จะไม่ถูกใจอะไรงี้นะครับก็จะเสียเครดิตทิ้งไปอะไรงี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการปิดตรงส่วนนั้นนะครับปิด auto นะฮะก็คือการปิดการซื้ออัตโนมัตินั่นแหละนะฮะก็เข้ามาคำว่า option นะครับทีนี้ก็ไปคำว่า gameplay เหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า auto purchase item นะครับอันนี้คือตอนแรกมันจะมาให้เป็นคำว่า enable นะครับก็ให้เราเปลี่ยนซะนะฮะเปลี่ยนมาเป็น disable แทนนะครับจะเป็นการยกเลิกการซื้อไอเทมแบบ auto ไป นะครับผม เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถซื้อไอเทมได้ตามปกติแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบถามว่าผมตั้งค่าแบบไหนในเกมสำหรับภาพในเกมนะครับ ผมก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ เป็น medium นะถามว่าทำไม medium ทำไมไม่ปรับเต็ม จริงๆ ปรับเต็มก็ลื่นนะครับ ผมก็ได้ร้อยกว่าเฟรมอยู่ แต่ว่าผมว่าภาพเกมนี้ปรับเต็มแล้วมันยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็เลยไม่ตั้งนะครับ ผมก็เลยตั้งเป็น medium นะครับ แล้วก็เอ่อเงาจะเป็น low นะครับ เอฟ โอ วี ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับของผมนะครับ แกมมาปรับ สี่สิบห้า นะฮะเห็นถามเข้ามากันเยอะๆนะครับว่าผมตั้งภาพยังไงนะนะฮะไม่รู้จะอยากรู้ไปทำไม โอเคสำหรับคนไหนที่ยังไม่กด Subscribe นะฮะฝากกดด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คือช่วงนี้ผมก็เริ่มตอบคอมเมนต์ไม่ทันแล้วนะฮะมันเยอะเกินไปนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับกูรีบปิดดีกว่าเดี๋ยวแม่งพ่อกูมาด่า